สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Crypto News นะครับ วันนี้วันที่ 2 กันยายน 2025 เราจะมาเจาะลึกข้อมูลเหรียญตัวหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสมาก ๆ เลย ก็คือ WLFI ครับ เพิ่งเปิดให้ซื้อขายกันไปเมื่อวานนี้เอง เป้าหมายวันนี้ก็คือทำความเข้าใจกันครับว่าเหรียญเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ มาจากไหน แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจ หรืออาจจะน่ากังวลบ้างจากข้อมูลที่เราพอจะหามาได้ เอาล่ะครับ มาแกะเรื่องนี้กัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อย่างที่ว่านะคะ WLFI นี่สร้างความฮือฮาพอสมควรเลย เพราะว่ามีการเชื่อมโยงกับบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างครอบครัวทรัมป์นะคะ แล้วก็เปิดตัวมาในช่วงที่ตลาดคริปโตเองก็ยังผันผวนอยู่พอสมควรเลย การดูแค่กระแสอย่างเดียวอาจจะไม่พอนะคะจำเป็นต้องมองลึกลงไปแบบว่าดูปัจจัยพื้นฐานจริง ๆ ด้วยค่ะ
FLI เนี่ยเขาประกาศตัวว่าเป็นโครงการ DeFi นะครับ มีเป้าหมายคือทำให้การเงินโลกเสรี ก็คือจะมีแพลตฟอร์มให้ยืม ให้กู้ยืม แล้วก็เทรดสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆ เห็นว่าเริ่มโครงการมาตั้งแต่ปี 2024 แล้วนะครับ โดยมีครอบครัวทรัมป์กับพันธมิตรเนี่ยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง แล้วก็เพิ่งจะเข้า list ใน Centralized Exchange อย่างBinance ไปเมื่อวานนี้เองวันที่ 1 กันยา
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือเรื่องโครงสร้างการถือครองเหรียญนี่แหละค่ะ จากข้อมูลที่ออกมาเนี่ย total supply ทั้งหมดคือ 100 พันล้านเหรียญ แต่ว่าบริษัท DT Marks DeFi LLC ที่เขาเชื่อมโยงกับครอบครัวทรัมป์แล้วก็สมาชิกในครอบครัว ถือครองอยู่ถึง 22.5 พันล้านเหรียญเลยนะคะ
โอ้โห 22.5 พันล้าน
คิดเป็นประมาณ 22.5%ของเหรียญทั้งหมดเลยค่ะ
การที่แบบมีผู้ถือรายใหญ่ไม่กี่รายถือสัดส่วนเยอะขนาดนั้น มันไม่ขัดกับหลักการ DeFi ที่ควรจะเน้นเรื่อง decentralization หรือการกระจายอำนาจเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คืออันเนี้ยเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเลยนะคะ ของโครงการ DeFi หลาย ๆ โครงการโดยเฉพาะช่วงเริ่มเริ่มแม้ว่าเป้าหมายหลักคือการกระจายอำนาจก็จริง แต่ในทางปฏิบัติบอกว่าช่วงแรก ๆ เนี่ย การกระจุกตัวของผู้ถือเหรียญรายใหญ่มันก็เกิดขึ้นได้ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดความกังวลนะคะ เรื่องการควบคุมทิศทางโครงการ หรืออาจจะความเสี่ยงด้านราคา ถ้าเกิดมีการเทขายล็อตใหญ่ออกมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเร็ว ๆ นี้ก็เพิ่งจะมีการปลดล็อกเหรียญหรือ token unlock เกิดขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับ ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจจริง ๆ คือตอนเปิดตัวเนี่ย มูลค่าตลาดแบบ fully diluted valuation หรือ FDV นะครับ ที่เขาคิดจากจำนวนเหรียญทั้งหมดที่จะมีในอนาคตเนี่ย มันพุ่งไปสูงกว่า 30 พันล้านดอลลาร์เลย
โอ้โห สูงมาก
ราคาเปิดตัวก็อยู่แถวๆ 0.30 ถึง